สวัสดีครับอยู่กับช่องเรสซิ่งน้อยวันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดแบบใหม่นะครับ ดูครับดู ไม่ใช่ของจริงกินไม่ได้ครับ ดูดูดู เดี๋ยวเราชิมกัน จักรยาน
ตายกัน ใส่ผงชูรสน้ำ
มึงกินเด้
ไม่มีเผ็ดครับไม่มีเผ็ด
กินไปแล้วอึกหนึ่งนะ
โอ้ยบ่เสียบบ่เสียบ
ใส่
กินไปแล้วอะเขาบอกไม่เผ็ดแต่เขากิน
ใส่ผงด้วย
ดูชูรสครับของจริงมันต้องเยอะครับดูครับดู
ไปแล้ว
หนึ่งซ้อนสองซ้อนสามซ้อน สี่ซ้อน เต็มเต็มครับ
ใส่หลายเสียบหลาย
คนครับคน มาม่าเผ็ดแบบแบบ
โมมือวะเนาะ
ประเทศไทยไม่มีนะครับ ดูครับดู
ปวดหัวว่าไดวะ
อ่า เส้นกับไปแซ่บครับแซ่บ
หายกักมึง
เนี่ย
บ่มีแห่ครับยุ่นเนี่ย
ห้าขวบ ก็บอกว่าแสบน้ำเนี้ยมันยังอันดึงดูด
มันเป็นรสชาติยังไง
อร่อยไหมฮะมันก็บอกว่าแบบนี้น้ำ
แซ่บครับแซ่บ
มึงจะฝากกินน้ำ
เดี๋ยวแป๊บนะ
มันเป็นของแถมต้นนี่ เก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้ว
พริกถ้วยหนึ่งครับมันของแท้กินเมื่อไหร่อีหลีครับ รสอีกหัวหนึ่งครับ
บ่เสียเสียนกินว่าได
โอ้โห
ห่อนเลยหนาวกันแล้ว
อย่าลืม กดติดตามที่ช่อง เรสซิ่งน้อยครับ
ช่องกูน้ำ
สเอรอเลียสอเสียครับเลสเลสซิ่งน้อยครับแล้วก็ ฝากไปดูคลิปใหม่ๆแล้วครับเข้าไปแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับโอนิสิกะนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเลสซิ่งน้อยก็ติดตามเลยนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
ยัง ครับยังไม่หมดครับ
เอาเลยครับ
เอาไปเปิด
เผ็ด
เอาไปเปิดกัน
ลิ้นไปไข่เลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพวกหนาเลย
เอาสาพี่